ช่วงรัฐบาลของทั้งคุณเศรษฐาแล้วก็ นายกอิงอดีตนายกอิงเนี่ยครับพยายามที่จะขับเคลื่อน ให้มีการแก้มาตรา 256 นะครับโดยการเพิ่มสสรแล้วจะไม่ทำประชามติอันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่ ไม่ได้ข้อยุติกันในที่สุดก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยที่ออกมานี่ชัดเจนมากนะครับว่าถ้าจะแก้
ครับ
256 เนี่ยตั้งสสรเนี่ยคุณจะต้องทำประชามติถามความเห็นประชาชนก่อนว่าเห็นด้วยกับการทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่ อันนี้ เป็นใจความสำคัญข้อหนึ่ง
ทั้งฉบับหรือไม่ใช่แต่สสรไม่ได้
ครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่สามารถไปเอาอำนาจไปให้คนอื่นไปเลือกคนอื่นมาทำแทนได้
ใช่ครับโอ้อันนี้ก็สำคัญนะเพราะว่ามติ
ถูกไหม สภาเท่านั้น
ใช่ครับ
ที่ประชุมรัฐสภาเท่านั้นนะครับทั้งสองนะสสและสวเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
นะครับได้แต่ไปเอาอำนาจไปให้คนอื่นไม่ได้
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่พรรคประชาชนเนี่ยเขาต้องการขับเคลื่อนในเรื่องนี้มาตลอดนะครับก็คือให้มีการเลือกสสร
ฮะ ยกมือ เพราะฉะนั้นแปลว่าสองข้อเรียกร้องของพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย สองข้อที่เรื่องสสรเนี่ยจบนะ